ที่สำคัญคือมอบเรื่องราวให้กับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ร่วมงาน หก ตุลาในวันนี้ทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องเรียนทุกท่านว่าตอนที่ผู้จัดงานมาชวนให้ผมมาเป็นหนึ่งในผู้พูดในงานวันนี้ ผมมีอาการสองจิตสองใจมาก ไม่อยากจะมานะครับ เหตุผลที่ผมรู้สึกอย่างนั้นก็คือ สิ่งที่พูดได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ หก ตุลาถูกพูดไปหมดแล้ว ขณะที่สิ่งที่พูดไม่ได้ ก็ยังพูดไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นมองในแง่นี้แล้วเนี่ย มันไม่มีเรื่องที่จะนำเสนอ มันไม่มีเรื่องอะไรใหม่ที่จะพูดแล้วจริงๆนะครับ ดังนั้นตอนที่ถูกเอ่อเชิญมาเนี่ยก็สองจิตสองใจมากว่ามาดีหรือไม่มาดีนะครับ แต่ท้ายที่สุด คิดว่ายังไงก็อาจจะมาเติมความหวัง เติมกำลังใจให้กันและกันได้ ทุกท่านครับผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับ เมื่อหลายปีที่แล้ว สักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสไปเยือนอุทยานประวัติศาสตร์ถังแดงที่จังหวัดพัทลุง เป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังเรื่องราวความโหดร้ายของเหตุการณ์ถังแดงที่ได้รับฟังจากผู้มีประสบการณ์ตรงเป็นครั้งแรก เราได้ยินได้ฟังเรื่องถังแดงจากการอ่านหนังสือจากการศึกษาประวัติศาสตร์ แต่การไปอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุจริง และการได้รับฟังเรื่องราวจากครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจริง มันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทหารเข้ามาตั้งถิ่นฐานปฏิบัติการที่บ้านเกาะหลุม เพื่อกวาดล้างบุคคลที่ต้องสงสัยว่าฝักใฝ่แนวคิดคอมมิวนิสต์และทำงานให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มีการจับบุคคลเหล่านี้ครับ มาสอบสวน ซ้อม ทารุณ ทำร้ายร่างกายจนหมดสติ จับยัดลงถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร แล้วจุดไฟเผา เพื่อทำลายหลักฐาน นี่เป็นที่มาของคำว่าเผาลงถังแดงที่เกิดขึ้นในตอนนั้น หลายคนตายจากการถูกเผาทั้งเป็น หลายคนถูกซ้อมจนเสียชีวิต แล้วเอาศพมาเผาทำลายหลักฐาน ตัวเลขผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ถังแดงจากศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยระบุไว้ว่ามีจำนวนถึง สามพัน คน น่าสนใจครับว่ารัฐเลือกใช้วิธีจะจัดการกับผู้เห็นต่างเพื่อสร้างความหวาดกลัว โดยหวังลึกๆว่าจะทำให้ประชาชนถอยตัวออกห่าง ไม่สนับสนุนการทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แต่ทว่าเหตุการณ์กลับพลิกกลับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ซ้อมทารุณ และการเข่นฆ่าโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ทำให้ประชาชนโกรธและเข้าร่วมกับการทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ผมอยากให้พวกเราลองจินตนาการดูครับ ถ้าพี่ของเรา ถ้าน้องของเรา ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเรา หรือถ้าลูกของเรา เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเผาทั้งเป็นในถังแดง น้ำมันร้อนๆ ท่านจะรู้สึกยังไง ปัจจุบันครอบครัวของผู้สูญเสียยังไม่ได้รับการเยียวยา มีเพียงอนุสาวรีย์ที่ประชาชนก่อสร้างกันเอง เป็นที่เตือนความจำให้กับผู้พบเห็น และเป็นตัวแทนของผู้สูญเสีย ประวัติศาสตร์ถังแดงไม่เคยถูกบรรจุในเรื่องเล่าหลักของชาติ ไม่เคยมีการดำเนินคดีอย่างเป็นทางการกับทหารที่ก่อก่อเหตุครับ ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในวันนั้นและแนวร่วมต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ มีการจัดชุมนุมเปิดแถลงการเปิดการชุมนุมที่สนามหลวง และแถลงการวันนั้น หนึ่งในข้อเสนอของศูนย์กลางนิสิตก็คือ การเรียกร้องให้รัฐบาลยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนข้อเรียกร้องนั้นในวันในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ของศูนย์กลางนักศึกษาแห่งประเทศไทยยังร่วมสมัยยังทันสมัยจนถึงทุกวันนี้ จนถึงวันนี้ครับ ยังไม่มีผู้ก่อการในเหตุการณ์ถังแดงถูกลงโทษแม้แต่คนเดียว ยังไม่มีประชาชนผู้สูญเสียได้รับการเยียวยาจากรัฐ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ผมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำงานไม่ได้ ผมรู้สึกโกรธ ผมรู้สึกคับแค้น เมื่อได้ยินข่าวของสิริวัฒน์ใจดี สิริวัฒน์ใจดีเป็นพลทหารสังกัดสังกัดกรมสารวัตรทหารเรือ เสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เพิ่งปรากฏเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ญาติได้ทำฌาปนกิจไปแล้ว และเชื่อว่าพลทหารสิริวัฒน์เสียชีวิตจากอาการป่วย แต่ภายหลังเพื่อนของพลทหารศิริวัฒน์เปิดเผยว่าคุณศิริวัฒน์ถูกฝึกในสังกัด โดยถือว่าฝึกหนักมาก มีการสั่งให้วิ่งหลายรอบ พลทหารศิริวัฒน์มีท่าทีที่ไม่ไหว หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม และวูบตรงขาครูฝึก ครูฝึกจึงได้เตะขาและซี่โครงด้วยรองเท้าคอมแบทและตบหน้าอีกหนึ่งครั้ง เพราะมองว่าเป็นการสำออย พร้อมให้เพื่อนพลทหารอุ้มไปตากแดดหน้าเสาธง โดยไม่มีการปฐมพยาบาล จนกระทั่งหกโมงเย็นของวันนั้น เพื่อนได้ไปตรวจสอบ แล้วได้ยินเสียงร้องอืออือ พบว่าคุณศิริวัฒน์น้ำลายฟูมปาก มีอาการชัก อุจจาระราด จึงรีบพาตัวคุณศิริวัฒน์ไปส่งโรงพยาบาล แต่คุณศิริวัฒน์เสียชีวิตระหว่างทาง จากคำบอกเล่าของพี่สาวครับ คุณศิริวัฒน์เป็นคนเรียนดี พอจบม หก ที่บ้านไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนมหาลัย จึงตัดสินใจไปเป็นทหารเกณฑ์โดยหวังว่าตัวเองอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับครอบครัว ได้ด้วยการรับราชการในอาชีพทหาร นี่คือความตั้งใจของศิริวัฒน์ใจดีที่เสียชีวิต ในอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี พี่สาวของคุณศิริวัฒน์ครับกล่าวว่าในการชันสูตรศพของโรงพยาบาลตำรวจ ระบุว่ามีซี่โครงหัก พร้อมวงเล็บไว้ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากการทำ ซี พี อาร์ หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามจากการฟังข้อมูลของเพื่อนพลทหารหลายนาย เห็นว่าน่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ฝึก โดยเพื่อนพลทหารหลายคนพร้อมเป็นพยานให้ กลับมาอีกครั้ง การจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้มีอายุถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านคิดว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ ท่านคิดว่าจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้อายุถึง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สังคมทั้งสังคมใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ ผมเป็นพ่อคนเหมือนกัน ผมนึกไม่ออกว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับลูกของผม ผมจะทำใจได้อย่างไร ผมจะมีแรงมีกำลังจิตกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปหรือไม่ ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวผมเอง ผมไม่แน่ใจ ทุกท่านครับ เหตุการณ์ตากใบ เหตุการณ์ตากใบเริ่มต้นจากการชุมนุมเพื่อประท้วงกรณีชุดรักษาความปลอดภัย หมู่บ้านแปดคนที่ถูกจับกุมในข้อหาส่งปืนให้กับผู้ก่อความไม่สงบ ผู้ชุมนุมประมาณ หนึ่งพัน คนครับ ชุมนุมด้วยมือเปล่า แต่กองทัพในวันนั้นตัดสินใจสลายการชุมนุม มีผู้เสียชีวิตในที่ชุมนุมทันที เจ็ด ราย ห้าในเจ็ด ถูกยิงที่ศีรษะ ส่วนผู้ชุมนุมที่เหลือทั้งหมดนับพันถูกจับขึ้นรถทหารไปสอบสวนที่ค่ายอิงคยุทธ ทหารผู้บังคับบัญชา บังคับให้ผู้ชุมนุมนอนทับกันไปบนรถเป็นเวลากว่า สาม ชั่วโมง เมื่อไปถึงค่ายมีผู้ชุมนุมเสียชีวิต เจ็ดสิบแปด ราย เหตุการณ์นี้ครับศาลชี้ว่าการตายเกิดจากการขาดอากาศหายใจ และเกิดขึ้นระหว่างอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่รัฐ ภาคประชาชนรณรงค์ครั้งแล้วครั้งเล่าเรียกร้องให้คน ทำผิดมาลงโทษ แต่กลับไม่มีความคืบหน้ารวมถึงคดีที่ ตายจากการชุมนุมเจ็ดศพแรกด้วย จนกระทั่งคดีใกล้หมดอายุความ ญาติผู้สูญเสียจึงรวมตัวกันฟ้องใหม่อีกครั้ง มีการออกหมายจับทหารและตำรวจระดับสูงเจ็ดคน แต่จนถึงวันนี้ อีก สิบเก้า วันจะหมดอายุความ ยังตามจับจำเลยมาขึ้นศาลไม่ได้แม้แต่คนเดียว หนึ่งในจำเลยนั้นคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ ในขณะนั้น ส่งหนังสือ ลาประธานสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบ ตุลาคม อ้างว่าไปรักษามะเร็งที่ต่างประเทศ ซึ่งประชาชนจำนวนมากตั้งข้อสงสัยว่าเป็นความพยายามหลีกเลี่ยงคดีหรือไม่ ถ้าภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ยังตาม จำเลยขึ้นศาลไม่ได้ คดีก็จะหมดอายุความ ผมยกตัวอย่างสามเรื่องนี้มาเพื่อพูดอะไรครับ ผมอยากจะบอกว่า เรายอมรับเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไร สามเหตุการณ์นี้มีความเหมือนกันที่ไหน ความเหมือนกันก็คือของวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลในสังคมไทย คนที่ทำผิด ไม่เคยถูกดำเนินคดีเลยสักครั้ง ผมคิดว่านี่เป็นความล้มเหลว ทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่ของสังคมไทย ครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดเวลาหลายทศวรรษ แต่ กลับ ทำลาย คนที่เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนในการปราบปรามริดรอนสิทธิเสรีภาพประชาชนจนถึงเข่นฆ่าในชีวิตของประชาชนไม่ได้สักครั้ง นี่เป็นความล้มเหลวทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่มากของสังคม ทุกท่านครับ ผมเสนออย่างนี้เราจะเข้าใจมันได้ยังไง ผมเสนอว่าวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลนี้ ไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบ พูดอีกครั้ง ไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำให้ระบบนี้ดำรงอยู่ได้ วัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ทำให้ระบบนี้ดำรงอยู่ได้ ระบบนี้คืออะไรครับ ระบบนี้คือระเบียบทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองที่มีลำดับชั้นแบบจารีต จะทำให้ระเบียบระบบแบบนี้ดำรงอยู่ได้ ต้องอาศัยวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลเหล่านี้ ดังนั้นมันไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบ แต่มันเป็นความจำเป็น ที่ระบบจะต้องมีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ ทุกท่านครับ ผม พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างประเทศไทย ที่เป็นประชาธิปไตยที่มีสิทธิเสรีภาพ มีความเจริญก้าวหน้า มีความเสมอภาคเท่าเทียม ที่ผ่านมานะครับ ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา วันนี้ถูกตัดสินไปแล้ว และแน่นอนผมเป็นจำเลยคดี หนึ่งหนึ่งสอง อีกสองคดี แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ นี่ไม่ใช่เวลาของการท้อถอย นะครับ คุณเบญจาเมื่อสักครู่พูดไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันแสดงให้เห็นชัดเจน ว่าเพดานความคิดของสังคมไทยมันก้าวหน้าไปมาก ในการเลือกตั้ง หกสิบหก ก็เป็นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นที่ชัดเจน ว่า เรื่อง การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กลายเป็นเรื่องที่พูดกันได้อย่างแพร่หลาย ในสื่อหลักในการดีเบตครั้งสำคัญสำคัญของการเลือกตั้ง ก็มีการตั้งประเด็นนี้ทุกครั้ง มันแสดงให้เห็นว่าสังคมมันเคลื่อนไปไกลมาก มันแสดงให้เห็นว่า สังคมมีความก้าวหน้า ดังนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่เคยมี ช่วงเวลาไหน ในประวัติศาสตร์ หกสิบ ปีที่ผ่านมาเลย ที่วาระที่ก้าวหน้าของสังคมไทยแบบนี้จะถูกพูดอย่างแพร่หลาย และ ถูกทำให้เป็นเรื่องสามัญทุกวันทุกวันอย่างนี้ ทุกท่านครับ หลายคนผ่าน หก ตุลามาแล้ว หลายคนผ่านเหตุการณ์ สามสิบห้า พฤษภา สามสิบห้า หลายคนผ่านเมษาพฤษภา ห้าสาม หลายคนผ่านเหตุการณ์ช่วงการชุมนุมของนิสิตนักศึกษาประชาชนปี หกสาม หกสี่ ถ้าที่ผ่านมาเราคิดว่าเราทำที่ดีที่สุดแล้ว ผมเชิญชวนทุกคนให้คิดว่าดีที่สุดของเรายังไม่พอ Our best is not good enough ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจะมาถึง ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนในวันนี้ไม่สามารถลบเลือนออกไปได้ง่ายๆ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนในวาระครบรอบ หก ตุลาอีกครั้ง เข้มแข็งและมีกำลังใจ เดินหน้าต่อไปด้วยกันเพื่อสร้างสังคมที่มีเสรีภาพ มีอิสรภาพ มีภราดรภาพ
ค่ะ และนั่นคือคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจค่ะ ขอขอบพระคุณและขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะ
ครับ
และในลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับท่านสุดท้ายค่ะ คุณจาตุรนต์ฉายแสง สมาชิก